สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bella พยากรณ์ค่ะ ในวันนี้นะคะเบลก็จะมาทำนายดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ของชาวราศีพิจิกคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคมถึง ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนค่ะนะคะ เป็นความรักความสัมพันธ์ในเดือนพฤษภาคมนะคะ ที่จะถึงนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามด้วยนะคะ ฝาก Channel นี้ด้วยนะคะ ใครที่เข้ามาใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe ด้วย สวัสดีชาวสองที่น่ารักทุกคนด้วยค่ะ เช่นเคยค่ะ เบลก็จะทำคลิปนะคะ ความรักนะคะสำหรับคนมีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ งั้นขอดูในส่วนของคนมีคู่ก่อนเลยเดียวกันนะคะ ซึ่งเบลดูภาพโดยรวมแล้วนะคะ ในเดือนนี้คุณเองอาจจะมีการเขาเรียกว่าการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ หรือมีใครสักคนหนึ่งเดินทางมาหาคุณนะคะ เกี่ยวกับความรักอะไรที่มันค้างคาเบลมองว่าปัญหาเก่าๆที่คุณกลัวหรือปัญหาที่มันค้างคาใจมานานนะคะ หรือปัญหาที่ทำให้คุณรู้สึกว่ามันกวนใจคุณตั้งแต่ในอดีตแล้วเบลมองว่ามันจะมีการกลับเข้ามาเคลียร์กันนะคะ ถ้าในความสัมพันธ์คุณน่ะที่ผ่านมามันเป็นภาวะที่มัน มันเดียวดาย หรือแม้กระทั่งว่ามันไม่ดูแลเอาใจใส่ หรือแม้กระทั่งว่าความความรักความสัมพันธ์ของคุณเองมีความห่างเหินมันเกิดขึ้นเบลมองว่าในเดือนในเดือนนี้นะคะพฤศจิกเอ้ยโทษทีค่ะในเดือนพฤษภาคม นะคะเราเห็นการที่คุณเองจะเข้ามาคุยกันเข้าจะมาเคลียร์กันเปิดอกคุยกันในความสัมพันธ์น่ะนะคะ อะไรที่มันเป็นปมในจิตใจอะไรที่คุณเองค้างคาแล้วไม่กล้าที่จะคุยกันมันเหมือนตัวคุณเองเนี่ยจะเปิดใจคุยกันมากขึ้น คุณค่อนข้างที่จะคิดเยอะเหมือนกันนะ ก่อนที่คุณจะจะเปิดใจคุยกับเขา เพราะว่าดูเหมือนว่าบางอย่างคุณเลือกที่จะเก็บไว้ตั้งแต่เรื่องราวในอดีตแล้ว แล้วคุณยังไม่อยากจะสูญเสียความรักครั้งนี้ไปนะคะ เพราะฉะนั้นเบลมองว่าคุณมีคู่นะเบลมองว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะเสียความรักครั้งนี้หรอกนะ เพราะว่ามองดูแล้วคุณยังมีสีเหรียญในตำแหน่งอนาคตที่เกิดขึ้น มันเป็นภาวะที่คุณเองยังไม่พร้อมจะเปลี่ยนแปลงนะคะ เหมือนพยายามที่จะจะจะยื้อความรักอยู่ ถ้าความรักความสัมพันธ์ของคุณเองอะนะคะ มีปัญหามา แต่ทีนี้ The Judgment เข้ามา โทษที The Judgment The Justice เข้ามานะคะ The Chariot อะไรที่พยายามอะไรที่แข่งขัน เดิมมี The Death เข้ามาด้วย มี Major Arcana มาด้วยกัน มี The Hermit นะคะ เหมือนตัวคุณเองนะคะ ก่อนหน้านี้มีการกลับเข้าไปทบทวนหรือพยายามดักแยกกันอยู่ ถอยห่างกันคนละก้าว เพื่อกลับมาทบทวนปัญหาหรือว่ากลับมาเคลียร์กันต่างคนต่างไป เขาเรียกว่าถามใจตัวเองดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ มันเหมือนคุณให้โอกาสกันและกันนะให้พื้นที่ว่างช่องกันและกันเพื่อให้กลับมา ทบทวน แล้วไปมองว่าคุณจะกลับมาดีกันนะ เพราะว่าดูเหมือนความรักเอง มันไม่ถึงจุดที่สิ้นสุด แต่ว่ามันมี The Death เข้ามานะคะเบลมองว่าถ้าหากมันจะมีอะไรที่สำหรับบางท่านเองที่จะต้องจบจริงๆนะคะ มันเป็นภาวะที่ตัวคุณเองอาจจะเรียกว่ามีการเคลียร์กันที่ เข้าเข้าใจกันหรือว่าเคลียร์กันลงตัวนะ บางท่านเองคุยกับชาวราศีตุลหรือชาวราศีพฤศจิกเข้ามานะคะ ชาวราศีกรกฎก็ได้นะคะ ชาวราศีกันนะคะไพ่ใบแรกของคุณตำแหน่งของคุณได้ The Chariot นะคะไปมองว่าความรักความสัมพันธ์ถึงแม้ว่าบางทีคุณกับเขาจะมีความแตกต่างกันนะคะหรือจะอยู่ห่างไกลกันก็ตามนะไปมองว่าตัวคุณเองกับเขายังที่จะไปกันอยู่นะคะยังจะไปเรื่อยๆในความสัมพันธ์อย่างนี้แหละถึงแม้บางครั้งจะมีการทะเลาะกันบ้างในระหว่างทางจะมีความไม่เข้าใจกันบ้างในระหว่างทางแต่คุณเองก็เขาเรียกว่ายังอยากจะไปในความสัมพันธ์นี้มันมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกว่า คุณต้องใช้ความอดทนแต่ในความอดทนนั้นนะคุณมีเป้าหมายอ่ะในชีวิตของคุณคุณยังมีเป้าหมายที่อยากจะเดินร่วมทางไปกับเขาคนนี้เพราะว่าฉะนั้นเบลมองว่าไพ่ใบนี้คือคุณยอมที่จะเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้เพื่อที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อหรือแม้กระทั่งว่าตัวคุณเองค่อนข้างที่จะอดทนนั่นแหละกับความสัมพันธ์ที่เจออยู่หรือตอนนี้เป็นเป็นภาวะที่เองอาจจะรู้สึกว่าความสัมพันธ์บางทีมันเหมือนแบบว่าเป็นบททดสอบในตัวเองนะคะ บางท่านเองนะคะในตอนนี้มีอัศวินถือไม้เท้าเข้ามานะคะอาจจะมีใครสักคนหนึ่งนะคะหรือชาวธาตุไฟราศีเมษราศีสิงห์ราศีธนู พยายามที่จะเข้ามาเจอคุณพยายามที่จะเข้าหาคุณนะคะในความสัมพันธ์นะคะดูเหมือนในความสัมพันธ์ของคุณเองนะคะเริ่มที่จะแบบมีการเจอกันหรือว่ามีการนัดเจอกันมี activity ร่วมกันมาเพิ่มมากขึ้นกว่าจากแต่ก่อนนะคะเพราะว่าแต่ก่อนนะคะในอดีตคุณได้ The Hermit เนี่ยมันเหมือนต่างคนต่างแบบเขาเรียกว่าไม่ค่อยใส่ใจกันสักเท่าไหร่ความรักความสัมพันธ์ค่อนข้างที่จะแบบว่า มันเหมือนแบบ อืมต่างคนต่างอยู่อะนะคือมันมีความเหงาความโดดเดี่ยวอะที่ผ่านมามันเหมือนมีอะไรแล้วไม่ค่อยคุยกันอะมันเป็นภาวะที่ต่างคนต่างอยู่กันแบบเงียบๆเนาะหรือว่าแบบเหมือนเพื่อนมากกว่าน่ะมันเป็นภาวะที่แบบ ไม่ค่อยได้แบบ take care กันสักเท่าไหร่นะคะแต่ทีเนี้ยมันมี The Judgment เข้ามา ถึงแม้ว่าอ้าอะไรที่มันอยู่ในใจที่คุณเองเลือกที่จะไม่พูดหรือไม่คุยกันเป็นมองว่าคุณจะกลับมาปรองดองกันอีกครั้งหรือแม้กระทั่งว่า คุณเองอ่ะจะพูดความจริง ต่อกันถ้าหากว่าที่ผ่านมามันไม่มีความจริงเกิดขึ้นนะคะหรือแม้กระทั่งว่า บางทีอะไรบางอย่างที่เคยแอบซ่อนไว้หรือว่าเคยปกปิดเอาไว้คุณเองจะได้ยินข่าวนั้นหรือจะได้รับรู้ข่าวนั้นนะคะวันนั้นเองกำลังรอคอยข่าวอะไรคุณจะได้ข่าวนั้นนะคะหรือเป็นช่วงจังหวะที่คุณรู้สึกว่าคุณรีแลกซ์และคุณผ่อนคลายมากขึ้นนะคะแต่สิ่งที่ปัญหาที่คุณเจอที่เบลมองเห็นนะคะคุณมี The Justice แล้วก็ เก้าดาบมันเหมือนตัวคุณเองมีเรื่องกังวลจิตใจอยู่เหมือนกันนะบางทีบางทีตัวคุณเองรู้สึกว่าคุณสับสนน่ะในความคิดของตัวเองมากๆอ่ะบางที อยากจะคุยอยากจะเคลียร์แต่บางทีคุณก็กลัวหวาดระแวงว่าการพูดอะไรออกไปแล้วอ่ะมันจะเป็นภาวะที่ทำให้ความสัมพันธ์ที่มันแย่นะคะเป็นสิ่งที่คุณคาดคิดเกิดขึ้นน่ะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเดทเข้ามาบางทีมันเป็นความกังวลหรือแม้กระทั่งบางคนเลือกที่จะ เก็บความเจ็บปวดนั้นไว้กับตัวเองก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น ไพ่เดอะจัสติสเข้ามามองว่าถ้าหากคุณจะคุยอะไรกันนะคะ ขอให้คุยกันหรือตกลงกันด้วยเหตุผล เพราะมองว่าคุณน่ากับเขาน่าจะมีการเคลียร์กัน หรือว่าตกลงอะไรกัน หรือว่ามีคำพูดหรือคอมเมนต์อะไรร่วมกันนี่แหละเข้ามา มันเป็นไพ่แบบเหมือนคุณลังเลใจแหละ แล้วแบบปัญหาที่คุณเจออยู่ค่อนข้างที่จะทำให้คุณเครียด บางท่านคุยกับคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ชาวธาตุดินราศีกันราศีพฤษภหรือว่าราศีมังกรนะคะ ภาวะตอนนี้คุณเริ่มมองอ่ะ มันเหมือนคุณมองออกไปอ่ะ ในใจลึกๆอ่ะ คุณไม่สามารถที่จะคาดการณ์อะไรได้อ่ะ มันเหมือนในใจอ่ะ ก็มองมองอนาคตตัวเอง แต่มองไม่รู้จะไปทิศทางไหนมากกว่านะ เพราะว่าดูเหมือนความรักความสัมพันธ์คุณตอนนี้มันเป็นภาวะที่นิ่งๆน่ะนะคะ คือมันเหมือนความรู้สึกมันนิ่ง เหมือนความรู้สึกมันไม่ได้หวือหวาอะไรให้กันมากสักเท่าไหร่ เจ็ดถ้วยเข้ามาน่ะ บางสิ่งอ่ะ คุณไปเจอกับคนที่เขาเรียกว่าอยู่กับคุณแล้วอ่ะ มันเหมือนเขาสร้างแต่แบบความฝัน ความฝันความจินตนาการอะไรกับคุณ แต่บางทีมันเป็นภาวะที่คุณเองไม่สามารถที่จะจับต้องอะไรได้เลยเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าตอนนี้คุณในเดือนพฤษภาคมเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่คุณเองค่อนข้างที่จะมีเรื่องที่กังวล หรือว่ามีเรื่องที่ค่อนข้างที่ให้คุณคิดมากหลายๆเรื่องเข้ามาในความสัมพันธ์นะคะ บางทีคุณเองอาจจะสับสนอะไรก็ได้ว่าอันไหนเรื่องจริง อันไหนคือการโกหกตอนเนี้ย แต่ที่สุดแล้วสี่เหรียญเข้ามาคือ ถึงแม้จะมีเรื่องจริงหรือเรื่องโกหกอะไรเข้ามาก็ตามแต่ถึงจะมีเรื่องที่ทำให้คุณกวนใจคุณนะ แต่คุณก็ยังไม่ไปไหนหรอกค่ะ ก็ยังอยู่ตรงนี้ยังไม่ไปไหน ถึงแม้ว่าในสิ่งที่ความคิดคุณจะกลัวเหลือเกินนะคะ กลัวการแตกแยกนะคะ กลัวการสูญเสีย กลัวความเสียใจ หรือว่ากลัวการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น มันเป็นสิ่งที่คุณเองกังวลในสิ่งที่แบบว่าอาจจะยังไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ งั้นเบลขอดูไพ่หน่อยนะคะว่าคุณกุ้มใจนะคะ แล้วมีเรื่องอะไรที่ทำให้คุณแบบ ที่จะตัดสินใจอยู่ในตอนนี้ สอง ไม้เท้าเหมือนคุณอยู่ในสถานการณ์สองสถานการณ์เลยนะคะ ช่วงนี้เลยตัดสินใจอะไรไม่ได้ ช่วงนี้มันเป็นภาวะที่คุณกุ้มใจ เพราะ ตอนนี้มันยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเบลขอแนะนำว่า คุณอย่าไปเร่งรีบแล้วกันนะคะ เพราะ The Hermit เข้ามา The Judgment เข้ามาน่ะ เขาเรียกว่าค่อยๆกลับมาคิดด้วยตัวเอง ทบทวนตัวเอง มันเป็นช่วงจังหวะที่ตัวเองอาจจะแบบแล้วว่าอยู่เงียบๆด้วยตัวเราเองแล้วว่า เราต้องการอะไร ถามความต้องการของตัวเราจริงๆนะคะ แล้วบางทีนะคะ การที่ถอยออกมานะคะ อย่างเงียบๆ หรือบางทีการอยู่กับตัวเองนะคะ มันก็เป็นจังหวะที่ตัวเองได้แบบ กลั่นกรองหรือว่าได้ไตร่ตรองความคิดหรือว่า ทางออกในเรื่องของความสัมพันธ์จะไงดี เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นภาวะที่ตัวเองอ่ะ คุณเองไม่สามารถที่ตัดสินใจอะไรได้ตอนนี้มันเหมือนแบบเป็นภาวะที่ลองผิดลองถูกอยู่นะคะ จะเอายังไงดีนะ จะไปต่อดีหรือว่า จะหยุดอยู่เพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณเองอาจจะระหองระแหงกันนะ แต่พอนี้เบลมองว่าถ้าคุณยังอยากจะไปต่อในความสัมพันธ์แล้วอยากให้มันแบบดีนะเบลมองว่าเลิกคิดมากแล้วก็หันกลับเข้ามาเขาเรียกว่าเปิดใจคุยกันปรองดองกันนะคะ อะไรที่มันเป็นปัญหาเดิมๆปัญหาเก่าๆที่ยังค้างคา The Judgment ก็เลยบอกว่าเปิดใจคุยกันเถอะเอาความจริงมาคุยกันนะคะ เพราะว่ามองดูว่าที่สุดแล้วความจริงมันเปิดเผยอ่ะมันจะมีการให้อภัยกันเกิดขึ้นหรือว่ามีการยกโทษให้กันเกิดขึ้นนะคะ นะเพราะว่า The Justice เข้ามาคือมันจะมีความยุติธรรมอ่ะนะมันจะไม่มีการที่แบบว่าใส่อารมณ์ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแต่มันจะคุยกันด้วยเหตุผลมากกว่าเพราะดูเหมือนว่าอีกฝั่งนึงก็เป็นผู้ใหญ่ในตำแหน่งของแฟนคุณหรือคนรักของคุณนะเขาได้ให้ The Hermit อ่ะมันเป็นภาวะที่จริงๆเขาก็เหมือนแบบเงียบๆไปอ่ะไม่ใช่ว่าเขา นิ่งหรืออะไรนะแต่เป็นภาวะที่เขากำลังใช้ความคิดหรือว่าไต่ตองถึงแบบปัญหาในความสัมพันธ์อยู่ว่าจะได้แก้ทะแก้ไขยังไงเพราะว่าเขาเองยังต้องการให้ความสัมพันธ์ที่มันจะออกมาแบบว่าที่อยู่ด้วยกันแล้วแฮปปี้ที่มีความสุขที่มีความใส่ใจกันเพราะเขาก็รู้สึกว่ามันมีความห่างเหินกันเกิดขึ้นนะคะ เรื่องที่คุณกลุ้มล่ะคะ The Wheel of Fortune นะคะ The World นะคะ The Devil นะคะ สิ่งที่คุณกังวลใจนะคะแล้วคิดมากแล้วกลุ้มใจมันเหมือนแบบว่าคุณกลับไปคิดเรื่องเดิมๆที่เคยเจอมานะคะเรื่องที่มันจบไปแล้วอ่ะแล้วคุณก็มีการเริ่มต้นใหม่แล้วเดี๋ยว Devil เข้ามามันน่าจะเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแย่นะคะเป็นเรื่องที่เขาเองหลอกลวงคุณหรือว่าทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือเป็นเรื่องที่ตัวเขาเองอะค่ะอาจจะแบบเคยมีความสัมพันธ์ลับๆกับใครอย่างนี้ก็ได้นะคะ นั่นแหละที่ทำให้คุณกังวลใจ มันเป็นภาพที่มันยังหลอกหลอนคุณอยู่นะคะสำหรับบางท่านนะคะ มาดูค่ะว่า ขอดู The Judgment นะคะ Knight of Cups นะคะ ไปมองว่าคุณก็มีความสุขนะถ้าหากว่าคุณเองไม่ต้องไปแคร์อะไรมากนะคะแคร์ความสุขแค่ตัวเองนะคะแล้วก็เจ็ดดาบอย่าไปจับผิดหรือว่าอย่าไปหวาดระแวงคู่รักเราจนเกินไปนะคะเด็กถือถ้วยคือควรที่จะแบบเขาเรียกว่าหันมาพูดกันดีๆแล้วก็ใส่ใจความรู้สึกกันน่ะเหมือนที่แบบเราเคยรักกันนะคะ งั้นขอดูนะคะว่าตำแหน่งเขานะคะเขาคนนั้นเป็นยังไงบ้างนะคะ เขาคนนั้นนะคะ อัศวินถือ เด็กถือดาบนะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยไว้ใจใครหรอกค่ะนะ ถ้าอัศวินเด็กถือดาบมา บางทีเขาเป็นคนที่แบบไม่เชื่อใจใครง่ายๆ ถ้าเขาจะเชื่ออะไรนะคะ เขาต้องหาคำตอบได้ด้วยตัวเองเขา แล้วเขาเป็นคนขี้สงสัยนะคะ ขี้สงสัยแล้วเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูงนะ ไปบอกอะไรก็ไม่ได้หรอก เพราะเขาเป็นคนที่แบบเรียกว่า ต้องเอาที่เขาคิดน่ะนะคะ เขาเชื่อมั่นในตัวเองมากกว่า The Emperor นะคะ เขาการที่เขาอยู่กับคุณเบลมองว่าเขาอยากจะดูแลคุณทุกเรื่องทุกอย่างเลย แต่ว่าเขาก็อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลาให้คุณสักเท่าไหร่นะคะ ด้วยหน้าที่ของเขานะคะ แล้วความรับผิดชอบของเขานะคะ อาจจะไม่ใช่คนโรแมนติกอย่างที่คุณหวังไว้นะคะ แต่ถึงแม้จะไม่โรแมนติก เขาก็สามารถที่จะ support คุณได้นะคะ ในไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานนะคะ หรือในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องของการเงินก็ได้คนคนนี้ แต่เขาเองอาจจะเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าชอบ show off หน่อย หรือว่าชอบสั่งนะคะ ขี้หึง ชอบบงการคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้อะนะ คือเป็นอะไรก็ได้ที่คุณไม่สามารถไป control เขาได้อะ เขาจะ control คุณอะ เพราะคนคนนี้เขาเป็นคนที่เชื่อมั่นในตัวเองสูง ออกจะหลงตัวเองหน่อยนะคะ เจ็ดดาบนะคะ อย่างที่บอกเขาคงอาจจะเป็นคนที่ขี้หึง ขี้ระแวง หรือไม่เชื่อใจใครง่ายๆนะคะ หรือตัวของเขาเองก็ไม่ชอบคนที่มาจับผิดเขาเหมือนกันนะคะ จับผิดอะ เจ็ดดาบอะ บางทีเขาเองก็ชอบทำตัวมีพิรุธอะไรกับคุณอยู่นะคะ สองถ้วยด้วย มีสองถ้วยเข้ามา เขาก็รักคุณแหละนะคะ อืม เด็กถือ เอ้ย เขาดอกสอง เอ เดอะฟูล เขารักก็คุณแหละ แต่ว่าตัวของเขาเองอะค่ะ ก็บางทีอะทำตัวอะไรก็เขาไม่ค่อยที่จะคิด หรือไปไหนมาไหนก็ไม่ค่อยที่จะบอกคุณนะคะ หรือทำตัวแบบว่าไม่ค่อยที่จะนิ่งสักเท่าไหร่นะ เพราะเขาเป็น The Fool ค่ะ เนาะ บางทีอายุมากก็อาจจะทำตัวเหมือนเด็กก็ได้ หรือเป็นคนที่แบบเรียกว่าไม่สามารถที่จะไปกะเกณฑ์อะไร แต่ว่าตัวเขาอาจจะกะเกณฑ์เราได้นะคะ งั้นขอไพ่นะคะ แนะนำหน่อยนะคะบางคนนะคะ รู้สึกว่าหนทางในเรื่องของความรักมันรู้สึกว่ามันเหน็บหนาวแล้วเดียวดายนะคะ บางคนรู้สึกเหมือนอย่างเงี้ยค่ะ นะ เดินอยู่เพียงลำพัง บางทีการมีคนรักก็เหมือนไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เหมือนมีความสุขได้ด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ หรือบางบางทีความสุขเราเองก็อย่าไปแบบฝากไว้ที่ใครจนเกินไปนะคะ อย่าแบบให้ใครมาทำร้ายเราหรือว่ายอมยอมจนเกินไปจนทำให้ตัวเองเจ็บนะคะ ขอไพ่เยียวยาหน่อยค่ะ เบลมองว่าบางทีนะคะ ความรักความสัมพันธ์ไพ่ใบนี้บอกว่าก็ยังมีความรักซึ่งกันและกันอยู่นะ เพียงแค่บางทีตัวคุณเองกับเขาเองอาจจะแบบไม่ค่อยได้มีเวลาใส่ใจกัน แต่ความรักคุณเองก็ยังรักเขา เดี๋ยวก็จะมีความเข้าใจกันเองแหละนะคะ เพราะว่าก็ยังรักกันอยู่ ยังเป็นหาช่วงเวลาดีๆนะคะ พาเขาเรียกว่าทำกิจกรรมดีๆด้วยการหันหน้าคุยกันใส่ใจความรู้สึกกันบ้างนะคะ บางทีเขาเองอาจจะเขาเรียกว่ามีความแบบ ด้วยความเป็นบุคคลนะเนาะ เป็นมนุษย์อย่างเงี้ยก็อาจจะแบบมีนอกลู่นอกทาง แต่ที่จริงแล้วเขาก็แค่แบบความฉาบฉวยนะคะ หรือแค่แบบดูดูแล้วสวย ดูดูแล้วหล่อ แต่ว่าไม่ได้คิดอะไรแบบนี้ คุณก็อย่าไปคิดมากนะคะ โอเคค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ มาดูในส่วนของคนโสดกันเลยดีกว่านะคะ ว่าคนโสดเป็นยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะคะ มาดูค่ะว่า คน โสดเป็นยังไงบ้าง ขอไพ่สิบสำรับหนึ่งนะคะ คนโสดนะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ ลัคนาพิจิกเป็นยังไง สามารถดูได้นะคะ ลัคนาก็ดูได้นะคะ ส่วนวันที่นะคะ ถ้าใครไม่ชัวร์หรือไม่แน่ใจสามารถคลิกไปดูข้างล่างคลิปได้เลย เพราะว่าเบลจะอิงแบบตะวันตกหรือว่าแบบสากลนะคะ ถ้าใครไม่รู้ลัคนาก็สามารถคลิกไปดูข้างล่างคลิปได้ด้วยเช่นกันนะจ๊ะ คนโสดจ้า สถานการณ์ตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ เจ็ดไม้เท้านะคะ Nine of Cups นะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เก้าเหรียญ เบลมองว่าคุณเองมีคนคุยนะนะคะ ถึงแม้จะดูเป็นคนโสด แต่คุณมีคนคุยเข้ามาน่ะนะคะ คนโสดแต่ว่ามีคนคุยอะไรประมาณนี้ คือโสดแต่ไม่สนิทน่ะนะคะ อาจจะมีทั้งชาวธาตุน้ำนะคะ แล้วก็ชาวธาตุดินนะคะ เข้ามาหาคุณนะ ช่วงนี้มันเป็นภาวะที่ตัวคุณเองน่ะ เหมือนแบบก็ยังไม่พร้อมหรอกที่จะแบบว่า ชัดเจนกับใครในตอนนี้นะ แต่ถามว่าคุณมีคนที่ถูกใจไหม เบลมองว่าคุณมีคนที่ถูกใจที่จะจับสานความสัมพันธ์นะ แต่ด้วยเป็นภาวะที่ตัวคุณเองยังรู้สึกว่าคุณค่อนข้างที่จะหวงแหนนะคะ หวงแหนความโสดของคุณ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณก็มีความสุขอยู่ในตอนนี้ คุณกลัวว่าใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วอ่ะ จะแบบ ทำให้ความเป็นส่วนตัวคุณหายไปนะคะ เจ็ดไม้เท้าเข้ามาคุณก็เลยพยายามต่อสู้กับความรู้สึกตัวเองอยู่ว่าฉันยังไม่พร้อมนะ ฉันยังมีความสุขกับตัวเองอยู่นะคะ ทั้งที่คนที่เข้ามาก็ทำให้คุณรู้สึกดีอยู่เช่นกันนะคะ ขอดูเจ็ดไม้เท้าค่ะว่าคุณกำลังพยายามสู้กับตัวเอง อยู่เพื่อจะเอาชนะตัวเองเหมือนสู้เพื่อตัวเอง คือคุณอะพูดง่ายๆนะเบลมองว่าไพ่เจ็ดไม้เท้าอะคือคนคนนี้พยายามสู้เพื่อตัวเองเพราะว่ารักตัวเองนะ แต่ไม่รู้ว่าในอดีตอ่ะคุณเจออะไรมาเดี๋ยวเบลเปิดไพ่ถามให้ สี่ไม้เท้าเบลมองว่าที่คุณพยายามสู้เพื่อตัวเองในตอนนี้เบลมองว่าคุณยังอยากให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ดีและเป็นความสัมพันธ์ที่ยืดยาวคุณยังต้องการความรักที่แบบมาในลักษณะที่เป็นเพื่อนคุณได้นะคะเป็นคนที่คุณไว้ใจได้และเป็น safe zone ของคุณได้เป็นคนที่เข้ากับสังคมครอบครัวเพื่อนฝูงคุณได้ในตอนนี้คือแบบสี่ไม้เท้าเข้ามาคือคุณต้องการคนคนนั้นให้พิสูจน์ตัวเองว่าเขาสามารถทำให้คุณมีความสุขได้ด้วยจริงๆเพราะฉะนั้นถ้าณตอนเนี้ยคุณก็ยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่คุณเองก็ยังไม่ได้แคร์ใครสักเท่าไหร่นะเพราะดูเหมือนว่าเงินทองหรือว่าสิ่งของต่างๆคุณสามารถหาได้ด้วยตัวเองอะนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะมีคนเข้าหาน่ะเป็นคนที่ perfect พอสมควรนะคะ คือคุณเก่งหลายด้านน่ะนะ หกไม้เท้าคุณต้องการให้ใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาที่ support คุณจริงๆนะคะหกเอ้ยโทษทีค่ะหกเหรียญคือเข้ามาที่แบบว่า บางทีแบบเขาเรียกว่าสามารถ แบ่งความทุกข์รับความสุขของเราไปได้เป็นคนที่สามารถเข้ากับคุณได้อย่างเงี้ยยอมรับในตัวตนของคุณได้คือไม่จำเป็นแต่ต้องเป็นคนที่ perfect หรอกเพราะว่าคุณมองว่าคุณเองมีทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเบลมองว่าขอให้คนที่เข้ากับคุณได้แล้วก็ไม่เอาเปรียบคุณหรือไม่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์ใดๆในตัวคุณนะคะและมองคุณว่าคุณเป็นคนที่แบบมีคุณค่านะจ๊ะ แล้วไงต่อคะ The Devil นะคะมีคนเข้าหาคุณเยอะอะนะคะหรือมีคนเข้ามาคุณเองอาจจะเคยเจอความรักความสัมพันธ์ที่มีคนเข้ามาแล้วแบบไม่จริงใจแล้วหลอกลวงคุณน่ะแล้วมันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าบางทีมันเหมือนไปซ้อนเขาหรือเขาซ้อนเราก็ได้แล้วหกดาบเข้ามาคือบางทีมันเหมือนแบบว่ามันยังฝังใจคุณอยู่เรื่อยๆแล้วมันไม่หายไปไหนสักทีนะคะงั้นเราขอดูหน่อยนะคะว่า ในอดีตที่ผ่านมานะคะคุณคนโสดนะคะชาวราศีพฤศจิกนะคะลัคนาพฤศจิกคุณเจออะไรมาบ้างคะ หกถ้วยความรักเก่าคุณนะคะ อืม คุณเจอนะคะความรักเก่าหรือเขาเรียกว่าเคยได้รับสิ่งดีๆกับความรักครั้งเก่ามาหรือความสุขความอบอุ่นใจมากๆหรือความไว้ใจคนรักมากๆแต่สุดท้าย The Tower เข้ามามันเป็นภาวะที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือแทบ ค่อนข้างจะช็อกเลยทีเดียวนะคะ อุ๊ยทำไมมีเงา ขยับกล้องอีกนิดอ่า มันทำให้คุณช็อกมากกับความสัมพันธ์นี้มันเหมือนเป็นภาวะที่แบบว่ายังติดอยู่ในความทรงจำคุณยังติดอยู่ในใจคุณน่ะนะมันเป็นภาวะที่กูคุณเองก็คงจะกลัวคุณไม่กล้าคาดหวังกับความรักอะไรแล้วเพราะว่าคุณเคยคิดว่าความรักนั้นเป็นความรักที่ดีแล้วทำให้คุณผิดหวังเสียใจ แปดถ้วยนะคะนะมันเป็นภาวะที่เบลมองว่า คุณเคยเจอความรักมา ที่คุณเหมือนจากคุณจากความรักมาสิ จากมาแล้วแต่ว่าคุณเองไม่ได้ลืมความสัมพันธ์นั้นนั้นหรือความรู้สึกนั้นออกมา แต่มันถึงจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ไหวแล้วกับความสัมพันธ์นั้น คุณเลยเลือกที่จะเดินออกมาจากความสัมพันธ์สัมไอ้ความสัมพันธ์นั้นเพื่อตัวเองอะเพื่อที่จะแบบเขาเรียกว่าไปตายดาบหน้าดีกว่า เพราะความสัมพันธ์นั้นมันค่อนข้างที่จะทำร้ายคุณน่ะ นะคะ เลือกที่จะหันหลังให้กับความสัมพันธ์นั้นนะคะ หรือแม้กระทั่งว่าความห่างเหินในความสัมพันธ์ในเรื่องของระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องกับตัวคุณ ห้าเหรียญมันเป็นความรู้สึกเจ็บปวดใจนะคะ กับความสัมพันธ์นั้น บางทีการรอคอยหรือการคิดถึงใครที่มันทรมานในเรื่องราวในอดีต เพราะว่าตัวคุณเองไม่ได้หลงไม่ได้ลืมเขาไปเลย งั้นขอดูนะคะว่าเขาคนนั้นเป็นยังไงเป็นใคร แปดเหรียญนะคะ ไปมองว่าเป็นคนที่คุณผูกพันนะ เป็นคนที่คุณค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า คบหากับเขามานานเหมือนกันนะ หรือถ้าคุณไม่คบหากับเขานานก็เป็นภาวะที่คุณเองค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับความสัมพันธ์ทั้งที่ผ่านมา ทุ่มเททั้งแบบว่าทั้งใจและกายแล้วก็เปย์สิ่งของให้ มอบแต่สิ่งดีๆให้เขาหรือว่าสิ่งของแพงแค่ไหนคุณก็ซื้อให้เขาอะนะคะ อืม ดูเหมือนคุณกับเขาน่าจะแบบเขาเรียกว่า ได้มีการเจอกันหรือมีกิจกรรมร่วมกันหรือธุรกิจร่วมกันหรืองานร่วมกันก็ได้นะ มีการแบบมาเจอกันเขาคนนั้น The Death อย่างที่บอกว่าเขาอาจจะเป็นชาวราศีพิจิกก็ได้นะคะ อืม แต่ความสัมพันธ์ที่มันได้จบไปแล้ว เขาน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่ไปแล้ว แต่เบลมองว่าเขาคนนั้นนะคะ ก็ เสียใจนะ กับความสัมพันธ์ที่จบไปหรือเขาคนนั้นที่คุณนะคะ คุยอยู่หรือคบอยู่เนี่ย เขาน่าจะเพิ่งผ่านการเลิกลามา เพิ่งจบการเลิกลามา แล้วอาจจะยังไม่พร้อมที่จะแบบเปิดใจรับคุณสักเท่าไหร่หรอกนะคะ แต่มองดูว่าถ้าความสัมพันธ์คุณกับเขามีการที่จะเริ่มกันจริงๆเนี่ย มันจะเป็นภาวะที่แบบเขาเรียกว่ามีความผูกพันหรือว่าความสัมพันธ์ที่แบบความรักแบบความใกล้ชิดมากกว่านะคะ รักชิด เอ้ย ความใกล้ชิดแล้วก็กลายเป็นความรักแบบนี้นะคะ คือรักแบบความผูกพันนะคะ ถ้าเขาคนนั้นนะ ราชินีถือไม้เท้า เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ เป็นคนที่แบบมองโลก มองโลกกว้างอ่ะ เป็นคนที่ใจกว้าง และเป็นคนที่แอคทีฟในเรื่องของการทำงานมาก เป็นคนมั่นใจ เป็นคนมีพลังในตัวเองสูงนะคะ ไม่ใช่คนอ่อนหวาน แต่เป็นคนที่จริงใจนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะ งั้นขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณ คน คนโสดนะคะ ใน เอ่อ ใน อนาคตที่จะเกิดขึ้น สามเหรียญค่ะ The Judgment นะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนะคะจะมีการพัฒนาเกิดขึ้นนะคะ อะไรที่แบบเขาเรียกว่าไม่กล้าคุยกัน หรืออะไรที่แบบไม่ได้คุยกันมาเลย อะไรที่ไม่เข้าใจกันนะคะ หรือยังไม่ได้เจอกัน คุณจะได้เจอกันโดยบังเอิญนะคะ ได้เจอกันโดยพรหมลิขิตนะคะ เข้ามานะคะ หรือถ้าหากคุณได้เจอกันแล้ว เบลมองว่ามันเป็นภาวะที่คุณได้มีการเจอกันแล้วนะ มองดูว่าคุณอาจจะได้เจอกันแล้ว แต่ว่าบางทีต่างคนก็ต่างรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่ว่ายังไม่กล้าที่จะแบบว่าสานสัมพันธ์กันที่มันชัดเจนนะ แต่เบลมองว่าแนวโน้มมันจะมีการชัดเจนขึ้นนะคะ ถ้าหากคุณได้เจอกันนะคะ หรือได้มีกิจกรรมร่วมกันบ่อยๆนะคะ เพราะว่าสามเหรียญเข้ามาคือมันเป็นภาวะที่คุณน่าจะมีการคุยกัน หรือต้องมีข้อตกลงกันนะคะ ในความสัมพันธ์นะ แนวโน้มในความสัมพันธ์คุณจะได้เจอใครนะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอใครนะคนโสด เหมือนโชคชะตา เหมือนบุพเพสันนิวาสก็ได้ทำให้คุณเจอเขานะคะ อาจจะเจอกันในเรื่องของงานก็ได้ เจอจากการเดินทางเข้ามานะคะ หรือเจอจากงานสังคมต่างๆที่คุณได้เจอเขาอ่ะ คุณได้เจอนะคะ เขาเป็นคนที่ลักษณะคนผิวขาวก็ได้นะคะ หรือเป็นคนใจดีนะคะ เป็นคนมีน้ำใจนะคะ เป็นคนที่สามารถรับฟังปัญหาคุณได้นะนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาจะมีการพัฒนาไปนะคะ เบลมองว่าแต่ว่าก่อนที่จะแบบ happy ending อ่ะนะ มันก็จะเป็นภาวะที่คุณเองต้องเหนื่อยต้องสู้หน่อยนะคะ เพราะว่าหกไม้เท้าเข้ามาคือกว่าจะสำเร็จอย่างเงี้ย กว่าจะได้เจอกัน หรือว่าจะได้รักกัน กว่าจะได้ลงเอยกัน ก็ต้องแบบว่ามีความแบบต่อสู้กันมาด้วยกันนะคะ ราชินีถือถ้วยนะคะ จนจะได้รับความรักนั้น เบลมองว่าความรักความสัมพันธ์คุณในอนาคตจะ โอ้ คุณได้ The World ด้วย เขาคนนี้นะคะ เป็นพรหมลิขิตของคุณค่ะ การเจอคุณกับเขาจะได้มีการคบหากันถึงขั้นแต่งงานเลยทีเดียวนะคะ ขอเปิดไพ่อีกทีนะคะ ไพ่ใบนี้บอกอยากบอกอะไรบ้าง ให้กับคนโสดนะคะ ขอสี่ใบนะคะ ห้าไม้เท้า สิบถ้วยนะคะ คิงถือดาบ อัศวินถือดาบนะคะ คุณอาจจะได้เจอกับเขานะคะ จากการเดินทางก็ได้นะคะ หรือแม้กระทั่งว่าจากคนในครอบครัวแนะนำให้คุณรู้จักนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุลมเข้ามานะคะ คุณเองอาจจะมีการเจอกันมาแล้วด้วยนะคะ แต่ตอนนั้นอาจจะไม่ได้สนใจกันนะคะ บางทีตอนนั้นคุณกับเขาเองอาจจะแบบเขาเรียกว่าไม่ชอบกันด้วย หรือเคยคุยกัน เคยแบบได้คุยกันแล้ว แต่ว่าความสัมพันธ์มันไม่ได้คลิกตอนนั้นน่ะนะคะ อาจจะมีการกลับเข้ามา หรือว่าเริ่มต้นใหม่คุยกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขอไพ่แนะนำหน่อยนะคะ ให้กับคนโสดหน่อย The Empress ค่ะ นะ เป็นคนที่แบบ perfect นะคะ ไม่คุณก็เขานะคะ ไพ่ใบนี้ หรือตัวคุณนะคะ เป็นคนที่มีคุณค่า เห็นไหม เป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณจะเจอใครสักคนหนึ่งเข้ามา เขาก็ต้องแบบเข้ามาเติมเต็มคุณจริงๆ อย่าทำแบบเรียกว่า อย่าคิดมากค่ะ นะ อย่าแบบ อย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมอ่ะ ต้องกลับมาดูแลตัวเองนะคะ The Hermit นะคะ บางทีการอยู่คนเดียวก็ทำให้เราเขาเรียกว่าสบายใจเหมือนกันนะ ขอไพ่เยียวยาหน่อยนะคะ บางทีอะไรที่เราคิดไม่ได้ คิดไม่ออกก็ได้นะคะ การพักผ่อน การอยู่คนเดียว ก็ทำให้เรารู้ว่าควรจะไปทิศทางไหน รู้ใจตัวเองว่าตัวเองต้องการไปทางแบบไปทิศทางไหน ความรักความสัมพันธ์นะคะ จะมีเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วเป็นความรักที่ดีด้วย เข้ามาเติมเต็ม เข้ามาเยียวยาหัวใจคุณที่คุณเคยแตกหักไปนะคะ ความรักจะมีคนเข้ามามอบให้นะคะ เพราะฉะนั้นใครที่ผิดหวังเสียใจในอดีต อย่าปล่อยให้ตัวเองคิดถึงแต่เรื่องราวที่มันจบไปแล้วที่มันผ่านไปแล้ว มันไม่มีอะไรดีเกิดขึ้นค่ะ ลุกขึ้นมานะคะ อืม เป็นความรักความสัมพันธ์บางทีคุณเองอาจจะเจอกันในแบบสวนสาธารณะก็ได้ หรือที่สาธารณะอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ โอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ